สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากมายเลยค่ะค่ะเราจะมาดูสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีเมษคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานนะคะอาจารย์ขอตัดไพ่ดูก่อนนะคะ ไพ่จะบอกพลังงานอะไรกับชาวราศีเมษนะ โอเคไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ไพ่บอกว่านะคะถึงแม้ว่า พวกคุณสองคนตอนนี้อาจจะมีปัญหาแต่พวกคุณจะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ อ่าเป็นภาพชายหญิงกำลังเหมือนกับ อาจจะเดินทางไปไหนสักแห่งแล้ว รถเสียกลางทางก็ได้แต่ก็ไม่ทิ้งกันนะคะหรือ ความรักเนี่ยอาจจะ เหมือนกับเจอประเด็นปัญหาหนักๆเขาเจอปัญหางานที่จะต้องเคลียร์หรือชีวิตเขามีปัญหาไม่ว่าคุณหรือเขาอ่ะ อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเจอปัญหาอยู่นะคะแต่อีกคนเนี่ย จะต้องแบบไม่ทอดทิ้งอ่ะจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะแล้วโดยเฉพาะไพ่ประกบเนี่ยเป็นไพ่ที่ว่าภาพแบบดีมากเลยอะค่ะอ่าเนี่ยค่ะจะมีการเจรจาพูดคุยคอนแทคติดต่อนะคะส่งไลน์ส่งข้อความแล้วนัดเจอเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จึงบอกว่าไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามในที่สุดแล้วพวกคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะสำหรับคนมีคู่นะอาจารย์ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะโอเค เราก็จะมาดูเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพรวม ชาวราศีเมษ ความรักนะคะ ขอฟังชาวราศีเมษก่อนนะคะ พลังงานไพ่ หนึ่งดาบนะคะ เป็นไพ่แห่งความ มั่นอกมั่นใจนะคะชาวราศีเมษท่านมีความรู้สึกหนึ่งท่านเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มีความรักศักดิ์ศรีมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เวลาท่านจะพูดจะทำอะไรเนี่ยท่านจะเป็นคนปากกระใจตรงกันรักก็บอกว่ารักไม่รักก็บอกว่าไม่รักนะคะเป็นคนที่ค่อนข้าง อีโก้สูงทำอะไรเขาเรียกว่ารักศักดิ์ศรีและ เชื่อยึดถือในตัวเองเชื่อในคำพูดเชื่อในการกระทำของตัวเองมากๆเลยนะคะ ไพ่ขยายเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะตอนนี้ชาว ราศีเมษท่านอาจจะกำลัง คุ้นคิดอยู่ว่า ถ้าแปลในเรื่องของความรักก็คือสถานการณ์เนี่ย ท่านจะ อืมเขาเรียกว่าฝ่าฟันหรือ ทำให้มัน เกิดความรักที่งอกเงยงอกงามเหมือนที่ต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นแอปเปิลก็ได้นะคะลูกแอปเปิลที่เต็มต้นเงิน เหรียญเนี่ยเต็มเลยเนี่ยท่านกำลังคิดอยู่ว่าท่านจะ พัฒนาความรักของท่านกับ คนคนนี้ให้มัน อุดมสมบูรณ์ แบบนี้ได้อย่างไรก็ได้ท่านกำลัง ที่จะต้องจัดการนะคะไพ่บอกงั้นนะ อ่ะขออีกใบค่ะ อ่าไพ่ห้าเหรียญบางครั้งในความรักมันก็จะมีความน้อยอกน้อยใจ การที่ไม่ได้ใส่ใจกันเต็มที่เขาอาจจะอยู่คนละที่กับท่านคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้ นะมันก็จะมีปัญหาในความห่างไกลระยะทางความรู้สึก ไม่สม่ำเสมอในการติดต่อกันนะคะมันก็จะเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกันนะคะ อ่าเนี่ยค่ะบางครั้งแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะนะ นั่นแหละค่ะท่านจึงมีความคิดว่าจะทำไงให้ความรักมันไม่อึมครึมแบบเนี้ยให้มันมี แสงสว่างให้มันมีความสดใส มี passion อะไรประมาณนี้นะอ่า ไม่อยากที่จะให้มันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเจ็บปวดทรมานใจ นะณตอนเนี้ย ท่านอะเจ็บปวดอืมเพราะว่าไม่ได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอเจอกันเออนะคะสำหรับคนที่อยู่ไกลกันนะแต่ถ้าคนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ด้วยจนท่านมีความรู้สึกน้อยใจนะคะแล้วท่านก็อยากที่จะ เอ่อพิชิตหัวใจเขาอยากที่จะให้มันแบบ พัฒนานั่นแหละคือชาวราศีเมษยังต้องการเอาชนะอยู่แม้ว่ามันจะมีพลังงานของความ เอ่อเหมือนกับนิ่งไม่มีการติดต่อไม่อะไรก็ตามแต่นะคะ โอเคอาจารย์ขอเปิดดูฝั่งโน้นบ้าง ทำไมสถานการณ์ถึงเป็นแบบนี้คนคนนั้นเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้น นะเรื่องของความรักท่านกับเขาจึงเป็นประเด็นนะ เขาอยู่ระหว่างการเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะอยู่เป้าหมายในเรื่องของงานนะ Six of Wands และอะไรอีกนะคะอืมเขาอยู่ใน หนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่มันอาจจะหนักสาหัสสาการเป็นงานที่ เขาไม่อยากให้ท่านต้องมารับรู้มันเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ เอ่อเรื่องปัญหาสุขภาพก็ได้นะอ่าและอะไรอีกนะคะ คนของท่านเป็นยังไงอีกเขาก็คิดถึงนะคะเนี่ย เป็นภาพคนยืนอยู่ อ่าเหมือนชายฝั่งทะเลนะมองเรือสำเภาอยู่นั่นน่ะ เออเขากำลังคิดอยู่ว่าเขากำลังที่จะต้องหนึ่งคอนแทคติดต่อกลับมาหรือ เดินทางมาหาท่านในเร็ววันนี้เหมือนกันเมื่อเขาสะสางปัญหางานจบเคลียร์ทุกอย่างจบเขาจะเดินทางมาหาท่านแบบรวดเร็วเลยค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาบอกเห็นไหมคะ เขายังมั่นคงและมุ่งมั่นอยู่กับตัวท่านอยู่เสมอท่านยังเป็นเป้าหมายในชีวิตเขา เขาจะบอกว่าทุกวันนี้เขาทำทุกอย่างเนี่ย ก็เพื่อชาวเมษนะ เขากำลังที่จะพยายาม up level เขาเองถ้าท่านความ เขาเรียกว่าสถานะทางสังคมต่างกันเขาก็พยายามที่จะทำให้เขาเนี่ย ดูดีขึ้นดูมั่นคงขึ้น เป็นที่เอ่อเขาเรียกว่า เชิดชูท่านได้ให้ท่านมีความสุขและก็ ไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ว่าเขาอ่ะจะดูแลท่านได้นะ อืมประมาณนั้นอ่ะเขาคิดแบบนั้นนะคะสำหรับคนคนนี้เอ่อเขามุ่งมั่นกับงานและทุ่มเทกับงานสร้างตัวเองให้มั่นคงและที่สุดก็คือเป้าหมายเขาคือชาวราศีเมษนั่นเอง ขออีกใบขยายความรู้สึกของเขานะคะ Knight of Cups เป็นภาพผู้หญิงนั่งอยู่นะคะอาจจะเหงาๆเศร้าๆเห็นไหมคะถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคนนี้รักคุณ นะคะรักคุณมากคิดถึงคุณมาก แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องมองแหละคุณเท่านั้นที่อยู่ในใจเขา นะนี่คือความรู้สึกของเขานะคะ เรามาเปิดพลังงานไพ่เพิ่มอีกนะคะแล้วจะมี อะไรเกิดขึ้นอีกในความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมษ กับคนรักนะ อ่าพลังงานไพ่เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบอาจจะมองในเรื่องของการยังแบกภาระยังหนักยังเหนื่อยในเรื่องของความรักคือมันไม่สามารถ เอ่อเขาเรียกว่าเลิกรักกันได้หรือปล่อยมือกันได้หรอกค่ะไพ่ใบนี้นะสถานการณ์บอกว่ายังแบกอยู่ก็คือยังผูกพันแล้วก็ยังรักกันอยู่มากมายนะคะ อ่า ไพ่สองถ้วยนี่ต่างคนต่างรักกันอยู่แล้วนะคะมีไม้เท้ากายสิทธิ์ของเทพเฮอร์เมสเป็นศักดิ์ศรีเป็นสักขีพยานอยู่แล้วนะคะเป็นรูปนาคคู่หรือนาคเกี้ยวก็ได้เห็นไหมคะเป็นรูปนาคเกี้ยว แล้วก็มีสัญลักษณ์เนี่ยของเฮอร์เมสนะคะไม้เท้ากายสิทธิ์ของเฮอร์เมสอาจจะแปลว่า ท่านสองคนเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นเผ่าพันธุ์พญานาคก็ได้นะถ้าดูตามไพ่อะนะเพราะฉะนั้นจงมั่นใจอ่ะนี่แหละค่ะเหมือนไพ่บอกอ่ะยังไงเขาก็กลับมาหาท่านแหละ ขอไพ่เพิ่มอีกนะคะเนี่ยความชัดเจนจริงมาครั้งเนี้ยถ้าใครยังไม่ชัดเจนชัดเจนแน่นอนหนึ่งไม้สองถ้วยเห็นไหมคะเขาจะบอกรักนะบอกที่จะมั่นหมายแต่งงานกับท่านได้เลย อ่าบางท่านก็คุยกับต่างชาติจริงๆคนรักเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะขอพลังงานอีกใบค่ะ ว้าว อาจารย์ขนลุกเลยนะ เออไพ่อะ Empress คู่กับ Emperor โอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยสองถ้วยสักขีพยานนาคเกี้ยวใช่ไหม คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีคู่ตั้งแต่ อดีตชาติก็ได้นะ พวกท่าน ต้องสมหวังในรักอย่างแน่นอนนะไพ่ขึ้นแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นรอได้เหมือนที่ไพ่บอกให้รอนั่นแหละนะคะอาจารย์จะขอสรุปไพ่อีกห้าใบนะ เรามาดู สถานการณ์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกในความสัมพันธ์เนี่ย เขามั่นคงกับท่านแล้วจริงๆ ไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่แห่งความถูกต้อง ความชัดเจนนะเป็นความชัดเจนทางสังคมเอ่อทางเขาเรียกว่าศีลธรรมด้วยนะ Kings of Wands เห็นไหมเขาอะยึดมั่น จริงใจรักแท้ที่มีต่อท่านอย่างแน่นอนนะคะไพ่ก็ยังยืนยันอยู่ สองเหรียญ เขาอะไม่ว่าจะ ในระหว่างทางของชีวิตก็ตามในช่วงคบหากันอาจจะมีคำพูด ที่ท่านกับเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันบางช่วงก็มีคนเรามันนะคะ ต่างความคิดเห็นได้แต่ก็อยู่ด้วยกันได้เขาจะพยายามที่จะ balance การปรับสมดุลการปรับเข้าหาคุณให้มากที่สุด การประคับประคองความสัมพันธ์นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำค่ะ แม้ว่าจะมีปากเสียงกันแบบแรงๆในบางครั้งด้วยไพ่ Tower ขึ้นมานะคะความเครียดความกดดันเนี่ยเขามีแน่นอนแหละ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะให้ท่านต้องเสียใจ เนี่ยเขาถึงต้องต่อให้มีเรื่องมีปัญหานะถ้าท่านร้อนเขาจะเย็นค่ะอืมถ้าท่านเป็นไฟเขาก็จะเป็นน้ำเพื่อที่จะไปดับความร้อนรุ่มของท่านให้เย็นลง เขาจะไม่เออเขาเรียกว่าไม่พยายามไปมีปัญหากับท่านนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาจะปฏิบัติต่อท่านนะคะชาวราศีเมษโอเคเรามาดูความรู้สึก ความรู้สึกลึกๆหรือข้อความหรืออะไรที่เขาอยากจะบอกท่านผ่านไพ่ นางฟ้า Romance Angel ค่ะ ไปฮันนีมูนกันเถอะเห็นไหมคะพอเขาเจอเขาก็ชวนท่านไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้อยากไปไหนเขาก็จะพาไปนะให้ท่านมีความสุขเนี่ย playfulness เขาอยากให้ท่านมีความสุขนะคะ มีความโรแมนติกต่อกันมี passion ที่ดีต่อกันชีวิตเมื่อความรักมีความสุขพลังงานดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะเขาจะแสดงความรักต่อท่านน่ะเต็มที่จริงๆ Reconciliation เขาจะกลับมาเร็วๆนี้แหละอ่าจริงๆนะคะท่านกับเขาเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะอืม ยังไงก็กลับมานะคะ Someone from your past is returning to your life ขอจุใจอีกสักสามใบเลยค่ะอืมเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วล่ะนะคะท่านกับเขาอ่ะคุ้มค่าในการรอคอยนะคะ ขออีกสองใบค่ะ ใช้ภาษาใจพูดกันได้เลยค่ะมองตาก็รู้ใจ นะคะ ว้าวดูดินะคะพลังงานไพ่ดีมากเลยค่ะชาวราศีเมษคนมีคู่ นี่คือสิ่งที่จะเกิดกับท่านนะคะดวงของความรักของท่านแบบสมหวังแน่นอนค่ะ รอได้ถ้าใครมีปัญหาอยู่นะคะ รับรองชัดเจนในปักนี้แหละ พลังงานดวงคนโสดค่ะ ในปักนี้ คนโสดชาวราศีเมษมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะบางท่านไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนาะสตาร์อยากมีใครสักคนขอจักรวาลขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานคนที่ใช่มาให้ด้วยเถิดนะคะไปขอได้นะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงการขอพรค่ะ อ่าใบถัดไปนะคะสิบไม้นะคะ อ่าความผูกพันอยากได้ใครสักคนที่หนึ่งรักเราจริง รักเราคนเดียวเท่านั้นมีเราคนเดียวเท่านั้นทุ่มเทหัวใจให้เราคนเดียวเท่านั้นนะคะ แปดดาบไม่ต้องการความรักที่เป็นประเด็นปัญหานะคะเหมือนท่านไปขอพรนะอาจารย์มองเนี่ย สองไม้ จริง อ่ะมันจริงบอกเลยนะคะว่า อ่าคนโสดอืมถ้าท่านรู้สึกว่าท่านเหงาท่าน รู้สึกว่าอยากมีใครสักคนเป็นเพื่อนในการพูดคุยนะคะในการเติมเต็มชีวิตเติมพลังงานนะคะไพ่ The Hermit ชุดนี้สวยนะคะแสงสวยมากเลยถือดวงไฟเหมือนคนมาเติมแสงสว่างในชีวิตท่านทำให้ท่านแบบมีความสุขมี ความรู้สึกแบบชีวิตนี้มันยังอยู่ได้แบบมีความหวังอ่ะมันจะไม่เศร้าไม่เหงาอีกต่อไปแปดดาบท่านอาจจะนิ่งกับชีวิตโสดมานานแล้วก็ได้บางท่านนะเพราะฉะนั้นการขอพรจะทำให้ท่านได้เจอเจอ คนที่ใช่ที่จะเข้ามาอาจจะเป็นชาว ราศีกุมราศีกันก็ได้นะที่จะเข้ามา อขอเปิดเพิ่มนะคะ ท่านจะสมหวังไหมถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย เข้ามาจริงๆนะอัศวินถ้วยเป็นคนหล่อหน้าตาดีผิวสองสีไปถึงขาว เป็นคนอัธยาศัยใจคอดีมารยาทดีนะคะ ไม่ว่าเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้แต่คนนี้ดูสะอาดสะอ้าน ชอบแต่งตัวแต่งตัวดูดีดูดูแบบ เออดูดีมากๆบอกเลยชอบการแต่งตัวชอบแต่งตัวแบบมีสไตล์นะหรือถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่ ที่สวยที่อ่อนโยนอ่อนหวานชอบเอาอกเอาใจ นะถ้าคุณเป็นผู้ผู้ผู้ชายนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่เอาใจเก่งพูดเก่งอ่านะคะ อ่ะและยังไงอีกอ่าเป็นคู่กันจริงๆด้วย Wheel of Fortune นะคะคู่พรหมลิขิตแล้วค่ะอ่าแสดงว่าจักรวาลประทานให้จริงๆนะคะเนี่ยแล้วยังไงว้าว โอ้โหสองถ้วยนะอ่าอัศวินถ้วย Wheel of Fortune สองถ้วยค่ะคนโสดค่ะ คุณเจอรักแท้รักแต่ เขาเรียกว่ารักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะก็ได้พูดเวอร์นะตามไพ่เลยนะเออเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะหรือบางท่านก็ได้คู่ต่างชาตินะบอกก่อนเนี่ยจะเป็นชาวสหรัฐอเมริกาก็ได้ อืมหรือดูไบหรืออะไรก็ว่าไปเนาะอาจารย์มองเป็นแบบนั้นนะ อืม Page of Cup เนี่ยเขายื่นความรักให้อ่ะเขารู้สึกแบบเขามีความสุขที่ได้เจอท่านนะขออีกใบค่ะ ว้าวเขาจะแบบแสดงปฏิกิริยาแบบ รวดเร็วอ่ะคือจะไม่มีการชักช้านะจะไม่ได้แบบอืด เขาเรียกว่าอืดแบบเป็นเรือเกลืออะไรแบบไม่ใช่นะคนคนนี้เข้าถึงตัวท่านพิชิต พิชิตท่านแบบทำให้ท่านแบบ อุ้ยตั้งตัวไม่ติดนะอุ้ยอ่านแล้วสนุกขอเพิ่มอีกสักห้าใบดีกว่านะคนโสดนะปกติแล้วอาจารย์อ่านดวงคนโสดน้อยไปเนาะขอเพิ่มอีกห้าใบ เพื่อ ความแบบความสุขของท่านผู้ผู้ชมเนาะผู้ฟัง อืม เห็นไหมเขาเห็นคุณค่าของท่านมากอะ Page of Pentacles เขาให้เกียรติและเขาจะอุปถัมภ์ด้วยคนคนนี้ นะเขาจะพาท่านไปแนะนำกับเพื่อนกับคนในครอบครัวเขานะคะแล้วยังไงอีกเขามั่นใจอะในตัวท่านมากอืมเขาจะยกย่องให้เกียรติและมั่นใจในตัวท่านมากเลย อืมเขาจะไม่ให้ท่านต้องหนักอกหนักใจนะ แม้ว่าอดีตเนี่ย เขาเองก็เคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องการให้ ท่านเนี่ย ต้องเจ็บปวดเพราะเขาเคย ลิ้มรสของความเจ็บปวดในความรักมาก่อนนะเขามีอดีตแหละแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น ถ้ามีท่านแล้วอ่ะ เขาจะไม่วอกแวกเขาจะหยุดอยู่ที่ท่านจริงๆนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก นะคะอยากเปิดความในใจก็ขอให้คน โสดนะคะชาวราศีเมษและคนมีคู่ชาวราศีเมษและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นสมหวังเหมือนดังที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ